ต้องบอกว่าพระที่แพงคือพระที่หายากครับพี่ เพราะอะไรรู้ไหมพี่ ถ้าหาง่ายรวยกันหมดแล้วนะครับ พระที่แพงคือพระที่หายาก เพราะว่ามีน้อยนะครับผมเนี่ยเคยได้สมเด็จมาหลายองค์ แต่ไม่เคยได้ฟุกพี่ โอ้โห แม่งโดนองค์หนึ่งสามสิบล้านสี่สิบล้าน ผ่อนกันตาเหลือกพี่ ผ่อนกันเป็นหนี้หูหูหัวตั้งอ่ะนะผมเออไม่เคยเจอแบบฟุกฟุกแบบตามบ้านไม่เคยเจอเลยนะครับ ไม่เคยเจอเลย เจอแต่ซื้อต่อเซียนเต็มข้อล่อเต็มแข้งอะไม่เคยเจอของถูกเลยครับพี่ ไม่เคยเจอเลย ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันเงี้ย ปิดตาหลังแบบเงี้ย สวยๆองค์เป็นร้อยล้านพี่ พี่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 อาจจะฟังแล้วมันเหมือนเวอร์นะพี่ แต่มันคือเรื่องจริงนะครับ ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ในห้องนี้เลย มันคือเรื่องจริงพี่นะครับ ผมเนี่ยขายพระที่แพงที่สุดในชีวิตผมเลยเนี่ย หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน ขายให้กับพี่ต้อมนครสวรรค์นะครับหนึ่งร้อยล้านนะครับ แต่ว่ามันขายโดยการที่ซื้อขายตีเช็คเป็นเครดิตกันนะ มันไม่ได้แบบว่าซื้อแล้วเอาเงินสดมาวางกองตรงหน้าร้อยล้านไม่ใช่นะครับ มันคือการซื้อโดยการตีเช็คหักนู่นหักนี่หักลบกบหนี้จนเป็นหนี้เป็นสินหัวโตนะผมนะมันคือการหักขายแล้วจ่ายเช็คกันบ้างอะไรบ้างมันถึงทุกวันนี้เช็คมันเลยโกงกันเละเทะไปหมดนะครับอ่าต้องบอกว่าถามว่าปัจจุบันเนี้ยถ้าเกิดใครมีปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะหลังแบบพิมพ์ใหญ่สวยๆนะพี่ มันขายได้จริงๆนะพี่ร้อยล้านนี่ขายได้จริงๆนะครับ แล้วมีคนซื้อจริงๆนะครับขอแค่แท้แล้วสวยจริงๆ มีคนจ่ายตังค์จริงๆนะครับ แต่ถามว่าเกิดพระองค์เนี้ยไปอยู่กับชาวบ้านนะครับ แล้วชาวบ้านมีจริงๆ แล้วถือไปขายเซียนเนี่ย เซียนให้ยี่สิบล้านเนี่ย ชาวบ้านก็ขายแล้วพี่ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ายี่สิบล้านสำหรับชาวบ้านที่แบบเขาดูพระไม่เป็นอ่ะเขาก็ขายแล้ว เพราะว่ามันถือว่าเยอะแล้วยี่สิบล้านถูกไหม แต่สำหรับคนที่เป็นเนี่ย โอ้โห พี่เขาขายกันเป็นร้อยนะพระพระเครื่องมันแพงแบบนี้จริงๆนะ แพงจริงๆ แพงจริงๆ เพราะว่าพระเครื่องเนี่ยนะครับ กลุ่มของคนที่มีเงินเนี่ยเขาเก็บนะครับ คนที่เป็นเศรษฐีนักการเมืองเจ้าของธุรกิจนะครับ นายตำรวจนายทหาร แม้กระทั่งนายกปัจจุบันท่านก็ยังสะสมพระเครื่องเห็นไหมนะครับ พระเครื่องถูกสะสมจากผู้มากบารมีผู้ที่มีเงินนะครับ ซื้อเก็บนะครับ เลยทำให้พระเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะคนมีเงินเขาเก็บพระนะเพราะเก็บสะสมพระเขาชอบนะเพราะบ้านเราเนี่ยเป็นเมืองพุทธถูกไหมก็มีความปลูกฝังทางด้านพระเครื่องวัตถุมงคลมาตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้วนะครับ คนเขาก็ชอบเขาก็เก็บสะสม สังเกตได้เลยพี่ผู้ใหญ่หลายๆคนเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่ย่าตายายหรือพี่ป้าน้าอาเราเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีความชื่นชอบในด้านพระเครื่องนะครับ